สวัสดีครับ พบกับ Choot_Sale สาม บี บี อีกเช่นเคยครับผม วันนี้ Choot_Sale สาม บี บี จะมาขออนุญาต แนะนำวิธีการชำระค่าบริการสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ที่ลูกค้าเนี่ยสมัครอินเทอร์เน็ต สาม บี บี เข้ามา และจะมีวิธีการชำระเงินแบบง่ายๆยังไงนะครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตให้ลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะครับ โอเค งั้นขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ หลังจากที่ลูกค้าดำเนินการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงขั้นตอนในส่วนได้รับ เอส เอ็ม เอส เพื่อที่จะชำระค่าบริการนะครับ ซึ่งการชำระค่าบริการนี้นะครับ เราสามารถดูช่องทางการชำระค่าบริการ ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ที่ลูกค้าได้รับได้นะครับ ซึ่ง เอส เอ็ม เอส ตัวนี้จะได้รับจากทางบริษัทโดยตรงนะครับ ขออนุญาตรบกวนลูกค้าทุกท่านเข้าไปที่ เอส เอ็ม เอส ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาที่ เอส เอ็ม เอส สาม บี บี เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ ซึ่งหน้าต่างแบบนี้ที่ลูกค้าเห็นนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวอักษรสีฟ้านะครับ ลูกค้าก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อกดแล้วปุ๊บ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้เลย ก็จะเป็นข้อมูลของลูกค้านะฮะ จะมีรหัสลูกค้าชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ที่อยู่ที่ติดตั้งนะครับ เราก็จะมาดูขั้นตอนในการชำระค่าบริการนะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็จะมี QR Code Bar Code เว็บ อินเทอร์เน็ต Banking นะครับ ก็จะมียกตัวอย่างเช่น ธนาคารกรุงเทพ กรุงไทย กรุงศรีเป็นต้นนะครับ หรือจะชำระผ่านบัตรเครดิตหรือเดบิตก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาขออนุญาตแนะนำการชำระค่าบริการผ่านทาง QR Code หรือ Bar Code กันก่อนนะครับ ส่วนช่องทางอื่นๆ จะขออนุญาตแนะนำในคลิปถัดๆไปนะครับผม อ่ะ โอเค เมื่อเราเข้ามานะครับ ต่อจากเมื่อสักครู่นี้นะครับชำระค่าบริการนะครับ ตรงนี้จะเป็นวิธีการชำระ ซึ่งถ้าลูกค้าจะเลือกเป็น QR Code หรือ Bar Code นะครับ ก็ไม่ต้องติ๊กช่องทางอื่นนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจะมีการติ๊กหรือว่าเลือกข้อมูล QR Code Bar Code ไว้อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าก็เลือกมาชำระค่าบริการนะครับ เมื่อกดแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็ดูนะครับว่าลูกค้าสะดวกที่จะชำระ ผ่านทางช่องทางไหน อันแรกนะครับที่เราจะเห็นชัดเจนเลยก็ จะเป็น Counter Service นะครับหรือว่าเซเว่นนั่นเองนะครับ อ่ะ ถ้าเป็นเซเว่นลูกค้าก็กดเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะ ขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น QR Code นะครับแต่สำหรับลูกค้าบางท่านกังวลว่าเอ๊ะทางเซเว่นเนี่ยจะสามารถสแกนจ่ายให้เราได้ไหมถ้าในกรณีที่ลูกค้าไม่ชัวร์นะครับลูกค้าก็ กดเข้าไปตรงชำระด้วยบาร์โค้ดนะครับลูกค้าก็กดเลยนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับลูกค้าก็ ยื่นให้พนักงาน เซเว่นนะครับ สแกนจ่ายได้ หรือ ลูกค้ากังวลว่า พอถึงขั้นตอนที่จะชำระที่เซเว่นและลูกค้าอาจจะ ไม่สะดวกที่จะ กดเปิดผ่านลิงก์นะครับก็ให้ capture หน้าจอเอาไว้นะครับ แล้วก็เปิดให้พนักงานชำระเงินอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวก นะครับถัดมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับไป หน้าต่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือจะเป็นการชำระผ่านทางธนาคารนะครับ ในวันนี้ผมจะขออนุญาตแนะนำวิธีการชำระ ผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ จริงๆแล้วรูปแบบการชำระค่าบริการไม่ว่าจะเป็น ธนาคารไหนนะครับก็จะมีความใกล้เคียงกัน แต่จะแตกต่างกันแค่ หน้าต่างของ app ธนาคารนั้นๆเท่านั้นเองนะครับอ่ะ งั้นขออนุญาตต่อเลยนะครับ กดไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์ ก็จะเด้งขึ้นมานะครับเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็ อ้อขออนุญาตขยายความนิดเดียวนะฮะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้า ไม่สะดวกที่จะ ชำระค่าบริการโดยใช้ มากกว่าหนึ่งเครื่องนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติว่าลูกค้าต้องการชำระค่าบริการโดยใช้เครื่องหนึ่งในการชำระเงินแทน ลูกค้าก็เปิด เครื่องนี้นะครับเครื่องที่พนักงานขายสาธิต เปิดไว้นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องหนึ่ง เพื่อที่จะสแกนจ่าย นะครับก็คือต้องใช้สองเครื่องนะครับอีกเครื่องหนึ่งเปิดอีกเครื่องหนึ่งจ่าย นะครับ ตรงนี้ก็จะง่ายมากเลยนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องดำเนินการ capture หน้าจอหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นแต่สำหรับลูกค้าบางท่านมีมือถือแค่เครื่องเดียว แล้วเราจะมีวิธีการจ่ายเงินแบบไหน ซึ่งบางทีลูกค้าอาจจะยังไม่เคยที่จะชำระ ผ่านทางบาร์โค้ด หรือ QR Code นะครับ โดยใช้มือถือภายในเครื่องเดียวกัน ก็จะขออนุญาตอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะไปกันต่อขออนุญาตขยายความตรงส่วนนี้นิดเดียวนะครับสำหรับ QR Code นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าสังเกตดีๆนะครับ ตัว QR Code เนี่ยจะมีอายุการใช้งานก็คือ ภายในหนึ่งวันนะครับ ก็คือในที่นี้นะครับ ตัว QR Code ตรงนี้ ก็จะ สามารถจ่ายนะครับได้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนแปด สองพัน ยี่สิบ นะครับ หรือและช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลาก็จะเป็นช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ห้าสิบเก้านาทีนะครับ ก็คือ ได้แค่ถึงก่อนเที่ยงคืนนะครับของภายในวันนี้ ซึ่ง แล้วมีคำถามต่อ อ้าว แล้วถ้าเกิดเราไม่สะดวกจ่าย ภายในภายในวันนั้นนะครับ ก็มีวิธีแก้ง่ายๆ ก็คือลูกค้าเข้าไป อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันถัดไปนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าต้องการที่จะจ่ายในวันถัดไป แทนนะครับ อ่ะ ทีนี้ขออนุญาตต่อเลยนะครับ วิธีการชำระโดยใช้เครื่องเดียวกันนะครับ จ่าย จะต้องทำยังไง อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมต่อเลย ก็คือลูกค้าเปิดมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ capture หน้าจอนะครับ เมื่อ capture หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าเข้าไปที่แอปธนาคารนะครับ ไทยพาณิชย์นะครับ จริงๆแล้วเวลาลูกค้าชำระค่าบริการผมแนะนำว่า ให้ capture หน้าจอตามแอปธนาคารที่ลูกค้า ต้องการที่จะชำระ ก็จะดีกว่านะ เพราะว่า ตามความเข้าใจเนี่ยก็น่าจะสามารถตัด บัญชีได้ไวขึ้นนะครับอ่ะ ทีนี้พอเราเข้ามาที่แอปธนาคารไทยพาณิชย์แล้วนะครับ หรือว่าแอปธนาคารของลูกค้าที่มีอยู่แล้วนะครับ จริงๆหน้าหน้าต่างก็คงจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนัก วิธีสังเกตนะครับว่าลูกค้าต้องการจะสแกนจ่าย ก็ ให้กดเข้าไปที่คำว่าสแกนจ่าย บางอันก็จะเขียนว่าชำระค่าบริการหรือว่าสแกนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับที่สแกนจ่าย นะครับ เมื่อกดเข้าไปที่สแกนจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่ลูกค้ามีสองเครื่องก็สามารถสแกน และใช้เครื่องหนึ่งนะครับ เปิดเป็นบาร์โค้ดหรือว่า QR Code แล้วก็สแกนได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าใช้เครื่องเดียวกัน ซึ่งเบื้องต้นลูกค้าได้บันทึก เอาไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว QR Code นะครับ ลูกค้าก็กดเข้าไปที่ตรงรูปวงกลมนะครับ กดได้เลยนะครับ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็ไปเลือกรูปล่าสุดนะครับ ที่ลูกค้าบันทึกไว้ที่เป็น QR Code นะครับ เมื่อลูกค้าเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะเด้งขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง ในนี้นะครับ วิธีที่ลูกค้าจะสังเกตนะครับว่า ตัวข้อมูลเนี่ยตรงกันไหมนะครับ ก็คือจะเป็นรหัสลูกค้าที่ลูกค้าได้ดำเนินการสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ส่วนจำนวนจำนวนเงินนะครับ ลูกค้าก็จะเด้งขึ้นมานะครับ โดยอัตโนมัติเลยตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกไว้นะครับ เมื่อลูกค้าตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กดต่อไปนะครับ แล้วก็ยืนยันอีกทีหนึ่งทีนี้เนี่ย ก็จะเป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ และหลังจากลูกค้าชำระค่าบริการเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ส่งหลักฐานการชำระค่าบริการนะครับสำหรับในการสมัครเดือนแรกนะครับ ส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ที่ลูกค้าคอนแทคได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ขั้นตอนในการชำระค่าบริการสำหรับเดือนแรกหรือว่าในการสมัครเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลย แล้วก็แถมยังปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะว่าการชำระเงินผ่านทาง QR Code เนี่ย ตัวค่าใช้จ่ายเนี่ย ก็จะชำระเข้าไปยังบัญชีของบริษัทโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งไม่ผ่านพนักงานขายเลยนะครับ ขอย้ำเลยนะครับว่าปลอดภัยสะดวก แล้วก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆ แถม หากลูกค้าเปิดคลิปนี้ลูกค้ายังสามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้สำหรับการชำระ ค่าใช้จ่ายหรือจ่ายค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ได้อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้ดีๆ ที่อยากจะแชร์ให้ลูกค้าทราบนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ก็ขออนุญาตฝากไว้อีกสักนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีความประสงค์ จะแนะนำอินเทอร์เน็ตของ สามบีบี นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับนึกถึง Choot_Sale สามบีบี นะครับ ก็ยินดีที่จะดูแล เพื่อนๆญาติๆของลูกค้า เหมือนกับที่ลูกค้า ได้ เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ผมได้ดูแลเช่นกันครับผม งั้นตรงนี้วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ